3 2 1
กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้เรามาอยู่กันในแมปจอ
โอเคครับยินดีต้อนรับเหมือนกันฮะวันนี้มากับคนที่ชื่อว่า อะไรครับ
บู ผมชื่อว่าบูนะครับ
โอเคใครไม่ได้ยินเดี๋ย
อ้าว
วให้
ช่างมัน
เดี๋ยวอ่านเดี๋ยวเอาชื่อไว้ข้างบน ป้าย ที่ตั้งชื่อนะฮะ เขาชื่อว่าอะไรนะ
บูม
บูมนะครับ อันนี้เราเจอกันใน แอปหาเพื่อนนะฮะ โอเค เราไปเริ่มเล่นกันเลย
ไปเลย
บูม
เดี๋ยว
บูม
เอาวางงานนะ มา
ไป
อยู่ข้างหน้าเลย
ก่อนไปก่อนมาโอเค เดี๋ยววันนี้เราจะ น่าจะไม่ถึงกี่นาทีนะเพราะว่า รับรองว่าเจ้าของช่องตายก่อนใครฮะ
ไม่เป็นไร เรามาเสี่ยงกันเรามากับ พระบิดามารดา
รับรองว่าคลิปนี้น่าจะ โอ้ยตาอาจจะไม่ค่อยตามยอดวิวไปเท่าไหร่นะ เพราะนั่นคือเสียงเพลงดังมาก
ผมข้ามนะไปเลย
ได้
กุญแจ
หลังจากไม่ได้เล่นเกมนี้ประมาณ10 ปี แต่ภาพก็ยังเหมือนเดิมอยู่
ได้แล้ว มาเลยมาจะรอดหรือจะล่วง ไป หาเหรียญกัน หาอะไรประกันชีวิตก่อน
จบ
เดี๋ยวก่อนรอบหน้าเราจะไม่มีชีวิต ไม่เจอว่ะเอ้ย ไม่เจอ ไม่เจอเลยเอ้ยมีเหรียญ5 บาท ซื้อขนมได้ ดี
ซื้อขนมได้แต่ซื้อเขาเข้ามาในใจมึงไม่ได้หรอก
เฮ้ย เฮ้ยแป้ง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 นะแป้งแป้งนะ เสียวโดนนะเสียวโดนเกย์ ไม่ใช่
เปิดไฟปิดไฟ
พูดไป เละเละไปหาเละ
ความชิบหายกำลังจะมา
หากันเลยยาวๆ อ้าวอ๋ออ้าวหลบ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 ทำไมอ่ะ หลบทำอย่าง
ผมรู้ว่าอาจจะมันน่าจะอยู่แถวนี้
นี่ไง เทพ เทพเจอเทพเจอแล้วอ่ะ3 วิ
ไวมาก เทพระวังประตูหลอกนะเทพ
เอ้ข้างหน้าจำไว้ประตูคือเลข5
ประตูเลข5ต่อไปเลขอะไร
6
6 6
จำไว้เลย6 แล้ว
จำไว้ขึ้นใจนะ
6แล้วเข้าห้องหากุญแจเจอแล้วไปต่อ
ไปกันต่อ
ไปเลยครับฟู่หัวโล้นๆอย่างนี้
ประตูที่ 7ไปกันต่อ
ด่านที่7 ใช่ไหม
7 แล้ว8
โอเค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 อย่ามั่วลืมนะใครมั่วลืมคนไม่ดี
7แล้ว8ใช่ใช่ใช่ โอเคหาประตูกันเฮ้ยหาไอ้นั่น ไม่เจอนะตอน
ที่เจอเก็บ
นี้ไม่เจอ ส่วนเราก็เก็บตังค์ ไป
เราเห็นเอ๊ะมีตั้ง30ซื้อมาม่ากับลูกชิ้นได้อร่อย
จุดตลาดอันนี้
ไม่มี มันไม่มีเพื่อนเอาไงดี
กูมีวิธีแล้ว
ไม่เจอ เจอแล้วเหรอ
ไม่กูมีวิธี
ยังไง
มึงมาที่ประตูที่ยังไม่ได้ไข
อ่า
แล้วกดย่อ
อ่า
แล้วพุ่งไปเข้าประตูเลย รับรองได้ ไปเลย
เอ้ย
คุณบอกมึง
ได้
ไปละ
ได้
นี่ไง เจอแล้วอยู่ไหน ไหนอ่ะ
เอ้าไหนบอกได้วะ
นี่ แป๊บนึงรอแป๊บ
ไอ้นี่ไงมันมีแสงสว่างแล้วเนี่ย
ไหนวะ เนี่ย
เนี่ย
กูรู้สึกแปลกๆเหมือนมีอะไรมา
นี่ ท่านพี่วางไว้ไหน
ไหนวะ ไอ้นี่ไงเจอแล้ว
โอ้ตาบอด
จ๋าบอส โอเคถึงเวลาไขกุญแจ ไปกดยิงกด ทะลุประตูเลย
โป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 
แป๊บลืมไข เคประตูที่7ไอ้8 9แล้วนี่ ใช่ประตูที่9แล้ว
เพื่อน เพื่อน
กูรู้สึกแปลกๆมันมีอะไรมา
ผมแล้ว
มึงจะแอบทำไม
ผมแล้ว ผมแล้วอะ
มันไม่มี
ผมแล้วอะ
ไป
เอ๊ะ ดูไฟไว้นะเพื่อนดูไฟอย่าให้มันกระพริบนะเพื่อน
ถ้ากระพริบยิบหาย ชิบหายแล้วมึงก็ชิบหายกูด้วย
ความบรรลัยนะ ห้องที่11มาไม่มีห้อง12 12 ว่าไงเพื่อน
ไปฮะ 12 12แล้ว13
12ไม่ไฟกระพริบ12ไม่ไฟกระพริบ
โอเค
ไปอยู่ข้างไว้ก่อน
วันหนึ่งเรียกว่า2
เพื่อน ไม่มี
มีเหรอ
ข้าม14มี
คลิปแล้ว มาแล้วฮะไอเวน
ว่าแล้ว ไปแล้ว มันไปทางไหนวะ อ๋อนี่เดี๋ยว
กูซื้อไฟฉายมาจุดเริ่มต้น ประตูที่เท่าไหร่วะ
เอ้ยเอ๊ะเอ๊ะจำ
15 15
15 15 15 15
ต่อไป16
แล้ว16มันก็มีทางเดียวนี่หว่า16 16ไม่เปิดบัตร 16 16
16แล้ว17
นี่อันนี้ไม่ใช่นี่ไม่ใช่อันนี้17เอ้ย เอ๊ะ เอ๊ะ ทางคุณวะ
ทางยาวๆแบบนี้ไม่มีแน่ตัว ไอ้เชี่ยผายมันอยู่ตรงพื้นดิน
น้องเจอทาง ที่หรอ
ไม่น่าจะมีนะไม่มี
ก้ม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  เฮ้ยจำวันนี้19นี่ไงข้างล่างทางข้างล่าง19 19แล้ว ดูจบเสร็จไปต่อ
ทำไมกูรู้สึกว่าเกมมันไวขึ้น
เปิดโปรเพื่อนเล่น
ประตูที่20
นั่น
อันนี้มึงเล่นในคอมหรือมือถือ
มือถือ
โอเค เกมแบบมันมาอีกแล้
ไฟกระพริบ ไฟกระพริบ
ว
ไปต่อ23เพื่อน โอเคยังอยู่นึกว่าไปหวัดแล้ว
มีอะไร
เฮ้ย
23 23ต่อไป24
ได้ของดี
อะไร นั่นแหละ
เพื่อนไม่เห็นในมือเหรอ
กินเลยเพื่อน หยอกเล่นหยอกเล่นยังไม่ต้องใช้
เราค่อยไปใช้ด่านหนึ่งนะเพื่อน
ไอ้เหี้ยนั่น
24
สี่แล้ว ต่อไป 25
ค้นหาก่อนเอ๊ะ
ไง
อะไรแบบเปล่า
เก็บ
25น่ากลัวจัง
ความที่หายมันกำลังมา
เฮ้ย เปิด
ตรงนี้แหละของเยอะ
ไฟแช็ก ไม่ใช่ได้ประแจไข ใช้ได้มันก็เลย
ตอนนี้ความยาวคลิปอยู่ที่8 นาที 48 วิ ตั้งแต่เข้าแมปมา
ไม่เจอ เพื่อนนายเห็นทางนี้ปะ
อะไร
นี่ ใครทำวะคนไม่ดีวะ
กูไม่รู้มึงเบามึงมาทุบที่นี่ก่อนเบา
เอ๊ะ มืดมืดมืด มืด
อีกแล้ว
27 27
ประตูที่เท่าไหร่
เฮ้ย
28 28เอ้ยไม่ใช่ เหี้ยแล้วไง
อ๋อโอเคกูจำได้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  เฮ้ย
เท่าไหร่
มาบ่อยจริงๆเลยซิปอะ เอ๊ะถูกแล้ว
เออถูกแล้วถูกแล้วมันไม่มี ไอ้เหี้ยแบตเตอรี่ไฟฉายจะหมด
เก็บให้ไวเพื่อน
รอด้วย
เพื่อน
เดี๋ยวจะมีอะไร
ทางข้างหน้าปุ๊บ
มันก็คือแบตเตอรี่ไฟฉายจะหมด
เดี๋ยวค้นหาให้เอ๊ะ โอ้ยหลบทำเหี้ยอะไรวะ
จะแอบอยู่ใต้เตียงนานขนาดไหน
เราแอบนานเดี๋ยวโดนเกย์ไม่เอาไม่เอา หาฐานเลยหาฐานกันให้ไวเลย อย่าโดนเกย์
อะไรวะเนี่ย โอเคเราจะถึง ไอ้ห้องที่กูไม่ชอบแล้ว
30
ใช่ชิบหายอยู่ตรงนั้น
อย่าคิดมากเพื่อนอาจจะเป็นทางนี้ก็ได้
ถ้าทางยาวๆเนี่ย รีบเพ่นให้ไวที่สุด มันเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย เวรกรรมแล้ว
ให้กดเข้าทัน มันมากี่วิวะ
นี่โดนเกย์เพื่อน เจ้านี่เล่ห์เหลี่ยมมันเล่ห์เหลี่ยม
คุณได้รับ achievement เรียบร้อย อะ
เอ้า เพื่อนเบือออกว่ะเวรน้ำเวรลำไรแล้วเพื่อน
กูเล่นคนเดียว อ่ะงั้นทุกคนดูผมไปก่อนแล้วกันนะฮะ
เวรลำไรแล้วเพื่อน
เดี๋ยวฉันแชร์หน้าจอให้มึงดูแล้วกัน
เวรลำไรแล้วเผลอกดออกว่ะเพื่อนเวรลำไรแล้ว
อ่ะมึงดูหน้าจอกูไปเล่นดูหน้าจอในแชร์หน้าจอแชทไปก่อนแล้วกัน
ตอนนี้กำลังดูอยู่เพื่อน
แป๊บนึงมันยังแชร์ไม่ได้
เดี๋ยวต้องหลบว่ะ ต้องหาที่แอบหลบก่อนเพื่อนมันไม่ได้ไม่ต้อง
นะ อ่ะผมแชร์แล้ว
เพื่อนมันมีคนออกจากหน้าประตูได้
นั่นมันแอมบูช โอ้โหทางยาวๆแบบนี้ไม่น่าจะใช่ ใครก็ได้ช่วยเขาด้วย
เพื่อนหวังว่านายจะไม่ตายก่อนเรานะเพื่อน
ไม่น่าจะมีใครช่วยแล้วล่ะ โอเค
แล้วหวังว่าเพื่อนนายยังจะไม่ตายก่อนเรา
ตาแบบนี้ชัวร์เลย มันมาแล้ว
ใช่แล้วว่าทาง แป้งๆแล้วอ่ะเพื่อน
อะไรนะ
แล้วว่าทางมันแป้งๆแล้วอ่ะ
ช่วยบอกทีว่าไม่มีอะไรมา
มันน่าจะมาแน่นี่
บีม กูซวยแล้ว
ตายแล้วบอก
ไม่มาแล้ว ใช่ป่าวะ นั่นไง เพลงมา ทุกคน
เพื่อนตอนนี้นายถึงด่านที่ห้า
ดูไปก่อน
อืม เจอไกล
โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายฝันดีราตรีสวัสดิ์ ตอนสามทุ่ม28นะครับผมแล้วเจอกันพรุ่งนี้เวลา
เป็นไง
ไหนไม่รู้ที่กูจะลงนั่นแหละ โอเคแล้วเจอกัน
Goodbye
แล้วก็ขอบคุณสำหรับคน ปนาเจงมุดที่เข้ามาเล่นด้วยนะครับ
มานาจังมุด
ใช่ครับแล้วเจอกัน เดี๋ยวผมจะถ่ายไปให้ดูว่าวันนี้ไม่ได้พูดอะไรนะเพราะว่าไม่มีอะไรทำ โอเคแล้วเจอกัน อินโทรมาได้เลย